แจกหมู่แจกพวกใช่ไหม
จะไป แจกใครวะ
Don't take me that song.
ไปยัง กินโดดมันมีประโยชน์
เอาโหระพาเหรอ
เอานิดหน่อยเอานิดหน่อย
นิดเดียว
มาเก็บข้างนี้อย่าไปเก็บหมูหัน
No สิไปเก็บทางนี้แต่ว่ามองว่าให้มันถึงน้ำ
เดี๋ยวจะเก็บผักอย่างกับข้าว
เสียนี่จะไปเฮ็ดไปสิไปเฮ็ดอัน
โหระพา
เออสิไปเฮ็ดอันผัดขี้เมา
รีบหวงโหระพาเก็บเลยแต่ว่ากะเพราอย่าเพิ่งเก็บเด้อมันต้นน้อย
บ่ได้เก็บกะเพราสิไปอันนี้จะไปเฮ็ดผัดขี้เมา
เก็บได้หลายเลยโหระพาบ่หวง
อืม กินวิกก๋วยเตี๋ยว โอ้ย so pretty. It's so pretty. เอาเกลือ พอแล้วฉันเอาแค่นี้ สองสามกลาง ฉันสิไปสมัครนี่
เป็นเป็นปี ปีว่าหันเนี่ยกรกฎา
โอ๊ย ยังสวบไว้ ฉันก็ดีใจตายเลยนี่
ยกไปที่ละ
บ่ทันแล้วล่ะปีหน้ามาไหมอมนา
พูดนี่
เนี่ย
กวางกือพื้ออยู่พุ่น พักขมมันวะ
อย่า
พูน
ไปอ่ะ
ว้ายยุ่งคือประกัดเจ้าวะ
คนมันงามบ่กัดดอก
โอ้
ตำลึง
ขึ้นไหม
เฮ้ย
เอาเจ้าไปเก็บผักกันนอนติดคอผักไอตูตะวันเป็นผัก นะนี่ต้นผัก นี่เจ้าดอกไม้
ถ่ายเรื่องกัน
นี่ค้อนเฮ็ดข่อยแต่ว่ามันบ่ทันละ
เอาสู่อันนี้เกิดว่ะ
แต่มันมีเฮ็ดสองดอกที่ฟังคุณไหม นี่เฮ็ดนี่หยังเจ้าเบิ่งสิล่ะ
It's spike me เอาเลิก ผักขม ปีนขึ้นภูเขาแบบนี้นี่ อุ้ยลิลี่มันก็หลายเหรอวะ เอาไปพัดได้นี่
เกินตัวพักแต่ไม้หอยไงต้องมาไปหากินย่ามใดก็ได้นะ
เออ มามี
จ้า It's okay. It's um it's uh, gone now. Mommy put it on. It take a little bit while to make it gone.
อืม
มันก็คือ อันปกติอันนี้มันเป็น dirt แต่ว่าแฟนข่อยมัน
ว้าย
ปีนี้
เฮ็ดนาแหละ
เฮ็ดน้ำหมากแม่นบ่บ้านเขาเอิ้นเฮ็ดน้ำหมากบ่
ใช่ใช่ใช่เฮ็ดน้ำหมักอู้ยหลายแห้งวะลี่
อืมคิดว่าในป่าน่าจะมีอีกไหม
เออยางบ่
ว้ายมืดแล้วแม่สู
เออว่ะน่าสิมาตะเวนว่ะสิได้หาเห็ด
ข่อยตาดีที่ซื้อดอกเจ้าจังได้กินนะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ็ดอีหยังสีใดที่หนึ่งเด้อเจ้ามีคนเนี้ยเจ้าเอาไปต้มน้ำเบิ่งเด้อ
ว้าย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 
นี่แม่กินได้มันคือเห็ดละโงกไหม
เออวางส
หมากเห็ดหมากเห็ด
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้สาวอุดรอาจจะเซ็กซี่แน่นิดนึงด้วยเพราะว่าสาวอุดรเพิ่งไปขายของมาค่ะขายของเสร็จซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกทุ่มค่ะคือแบบหกทุ่มนี่คือหิวข้าวแห้งจริงๆจริงๆเราว่าแบบเอ่อขายของเพิ่งหัวก็แล้วค่ะก็เลยแบบบางคำอีกก็อาบน้ำแล้วก็ไปแต่งตัวไปขายของประมาณเกือบสี่ชั่วโมงค่ะตอนนี้เป็นเวลาหกทุ่มก็เลยแบบหิวแห้งมื้อนี้สาวอุดรได้หยังกินวะติขออนุญาตอันนี้ว่าสิกินตั้งแต่ค่ำแล้วไปหานั่นมาไปที่นี่ก็เลยแบบเอ๊ะถ้ากินแล้วหนูสิขายของบ่ได้เนี่ยเพราะว่าพุงหนูมันสิออกพอเสร็จแล้วพุงมันสิออกไปที่นี่เฮาก็เลยแบบว่าแบบเอ้ยกินมาม่าแล้วกันกินมาม่าแล้วขายของไปสี่ชั่วโมงใช้พลังงานหลายแห้งค่ะเสร็จแล้วแบบบ่ไหวละสิไปนอนแต่แบบนอนบ่หลับแน่นอนเลยคือหิวค่ะอันนี้คือแบบซื้อขายของขายของเสร็จแล้วสี่ชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงค่ะมื้อนี้สาวอุดรได้ตำไข่แดงนะคะอันนี้ไข่แดงเป็นไข่สุกแล้วนะคะไข่เค็มไข่แดงเสียงแหบเอ่อใส่บักสตอบักสตอโรยเสือแล้วก็กุ้งสดค่ะแล้วก็จะมีขนมจีนอ่ามีขนมจีนผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งเก็บมาจากสวนนะนี่สวนหลังบ้านเอาไว้เอาไว้แต่วังคำอย่าไปเก็บมาบานนี้ก็เลยบอกว่าแบบมันอะไรแล้วอ่ะมันเหี่ยวก็ไปขายของสี่ชั่วโมงอืมเหี่ยวหมดแล้วข้าวปุ้นค่ะขาบ่ใจคือข้าวปุ้นนี่แหละเหนียวมากอือหือ โอ้หมดหมด เมื่อย สาวอุดรขายกระเป๋าค่ะ โอ้ใส่พลังงานหลายแห้งเวลาไหลสด ของเรากินไข่แดง ครั้งแรก ที่สาวอุดรกินไข่แดง ไข่แดง ที่เอามาเฮ็ดแบบนี้กิน อืม มัน มันมากค่ะ กุ้งสดค่ะ อืม เตือ ไอเตือ อืม มันมัน มันออกเซ็กซี่นิดนึงค่ะ สิไปนอนละกินนี่ก็ไปนอน อาบน้ำก่อน ไข่ หนูกินไข่แดงเบิดนี่สิบ่เป็นคอคอเลสเตอรอลสูงคักติกุ้งบ่เนี่ยคักเนี่ย
You want water?
I got one over there. There.
Where?
Yeah.
Here? You want milk? You want some milk?
Later. อืมอืมแขนใครแบบแบบ
Yeah.
คำคำ
Huh?
คำคำ
You done?
อืมอืมจังเกียวโอ้ค่ะ <coughs> ไข่เขา ไข่สุกแหละ ไข่เค็มเอาไปพัดเนาะ สดหนังก่อน มัน หนูว่า เอาไปพัด กินก็ข้าวต้มไหม คือสิแซ่บ โอ้ย ไปแล้วจ้าอุดร กินมาเมื่อดอก ไปรู้จะไปหาอาบน้อยค่ะ เมื่อยล่ะ กินอยู่เพราะแก่หิวซื่อๆแล้วก็กินลงไปแล้วออกไปนอนคือเก่า กินพออิ่มอิ่มหน่อยๆกับพ่อไม่ต้องอิ่มหลาย ค่ะ กินเอาซ้ำนี่แหละ กินแล้วก็รู้สึกไปอาบน้ำนอนค่ะ เพราะว่าจักหน่อยก็สิตีหนึ่งล่ะ กลัวสิไปอาบน้ำนอนกับ <coughs> บุญละปลาเข้าไปตีสองพอดีค่ะ โอเคค่ะ สาวอุดรปเรมาโดนค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนคือเก่าค่ะ ที่ให้กำลังใจหนูค่ะ ติดตามค่ะ ยังเบิงยังขึ้นหอดกันคือเก่าค่ะ มื้อนี้สาวอุดรลาไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย